มานี่เร็วมากินเบคอนเร็วมีสามรสให้เลือกเลย เผ็ดไม่เผ็ดบอกไอ้นี่ได้เลย custom ได้เลย ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยได้ไหมคะ
มันยิบคลาสสิก
อันนี้เป็นเป็น K-Shop หรือว่าเป็น K-Shop เพราะว่าตัดตัดยอด K-Shop ไปแล้ว
สี่สิบเก้าใช่ไหม ครับสวัสดีครับผมนัทนะครับพ่อค้านัทนะครับ วันนี้เรามาออกงานลอยกระทงนะครับ ที่เอ่อมอเกษตรบางเขนนะครับ อยู่ฝั่งประตูทางเข้าพหลโยธินนะครับผมอยู่ล็อก E อยู่ล็อก E หกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้นะครับพ่อค้านัทก็มาขายเป็นพะโล้แห้งนะครับพะโล้ฉ่ำๆเลยมาเป็นหม้อใหญ่ ๆ เลยครับผมเป็นพะโล้แห้งนะครับ แล้วก็ปลาหมึกทอดนะครับปลาหมึกทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีเป็นเฉาก๊วยหมูเด้งนัทนะครับ เรียนเชิญนะครับ มีทั้งน้ำชาเขียว แล้วก็น้ำชาเย็น แล้วก็โกโก้นะครับ แล้วก็มีเป็นอันนี้เป็นเอ่อโรตีกรอบนะครับ ของชาวอุบลนะครับ แล้วก็แม่วีซ่านะครับ แม่วีซ่าขายอะไรวันนี้
สวัสดีค่ะวิซ่านะคะ วันนี้มาขายเบคอนสามสามซอสนะคะ ซอสแรกคือชีสเยิ้มๆซอสที่สองคือซีฟู้ดแซ่บๆซอสที่สามคือซอสญี่ปุ่นโรยด้วยปลานะคะ รับอะไรดีคะ อย่าลืมมาตามนะคะ ที่มอเกษตรค่ะงานลอยกระทงลอยกระทงค่ะ
เอาส่วนไหนดีครับธรรมดา
ทำไมอ้วนทำไม เอางี้เหรอ ฮะ เอางี้ story เหรอ เอาใหม่
นะคะเพราะลูกค้าสั่งค่ะ
ว่ายังไงคะเชฟนัทเชฟนัท
โอ้โห เป็นการขายของครั้งแรกที่ทรหดมากจริงๆโทษนะครับ
เชฟพิซซ่าว่าไงคะ
ไม่เคยอะไรขนาดนี้เลยค่ะ
มาตามกันได้นะคะมอเกษตรนะคะ ตอนนี้ยกไปเดลิเวอรี่อยู่นะคะ อยู่ที่ล็อก E ยี่สิบหนึ่งหน้าฝาพาที่นู่นเลยนะคะ มากันได้เยอะๆเลยนะ เราขายอะไรบ้างคะเชฟนัทเราขายอะไรบ้างคะ
อ๋อมีพะโล้แห้งนะครับของนัทนะครับ แล้วก็มีปลาหมึกทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ แล้วก็มีพวกชาหมูนัดเด้งๆ
หมูหันเด้งๆของแม่พิซซ่ามีอะไรบ้างคะ
แม่พิซซ่าเหรอคะวันนี้แม่พิซซ่านำมาแค่หนึ่งเมนูนะคะ คือเบคอนทอดนะคะสามซอสของเราแซ่บๆเลยค่ะซีฟู้ดชีส
แอบเห็นว่ามีเชฟพีเอ็มด้วยไหมคะ
เบียร์หนึ่งด้วยค่ะ
ใช่ครับพี่เวียมเขาจะขายเป็นเอ่อโรตีกรอบนะครับของอุบลอุบลเนี่ยเขาจะมี signature ของเขาก็คือโรตีกรอบอายุสี่สิบ
เดี๋ยวปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือตอนติดป้าย
ครับขอบคุณนะครับ
ตอนไหนโสดมาสีน้ำหอมคิวคาบอดี้รับรองได้คุณกลับบ้าน
เออได้ครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณ
อะไรอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดี